ราคาเริ่มต้นคือราดข้าว1อย่างนะครับผมจะอยู่ที่ 35 บาทข้าวเนี่ยคือเราก็จะตักให้ลูกค้าแบบเยอะอิ่มเลยคุณภาพรสชาติผมใช้ของสดตลอด feedback จากลูกค้าก็ดีถือว่ามีลูกค้ากลับมาเยอะพอสมควรครับผม ที่เด็ดเลยนะครับก็จะเป็นหมูทอดครับผมหมูทอดนี่คือลูกค้ามาทุกท่านจะต้องสั่ง หลังเที่ยงก็หมดแล้วครับผมที่ผมใช้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ10 โลเหมือนกันครับผม ผมแบงค์นะครับผมเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงบอใบไม้ครับ ผมจบการทำอาหารมาก็โดยตรงเลยครับผมก็เลยมีความอยากที่จะเปิดร้านข้าวแกงในราคาย่อมเยาอยากให้คนเข้าถึงได้ง่ายๆกันนะครับผมด้วยเศรษฐกิจช่วงนี้ด้วยอะไรเงี้ยฮะ เมนูที่เด็ดเลยนะครับผมมาของร้านเลยก็จะเป็นหมูทอดครับผมหมูทอดนี่คือลูกค้ามาทุกท่านจะต้องสั่งครับผมต่อมาก็จะเป็นพวกเขียวหวานครับผมพะแนงไก่พริกน้ำปลาทีเด็ดเลยครับของร้าน หมูทอดของเรานะครับผมก็จะหมักด้วยสูตรของทางร้านเป็นสูตรของคุณป้าเคยขายหมูทอดมาก่อนแล้วแกก็ทำหมูทอดเด็ดมากผมก็เลยเอาจับหมูทอดของแกมาคู่กับน้ำพริกกะปิของผม ปกติร้านช่วงนี้จะปิดบ่าย 3หลังเที่ยงก็หมดแล้วครับผมจะเป็นหมูทอดนะฮะที่ผมใช้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ10 โลเหมือนกันครับผมลูกค้าคนหนึ่งก็จะสั่งอยู่ประมาณ 4-5 ออเดอร์เลยครับ เคล็ดลับมัดใจลูกค้าหนึ่งเลยก็จะคือ service ผมจะบริการลูกค้าด้วยใจตลอดครับผมสองก็จะเป็นคุณภาพรสชาติข้าวเนี่ยคือเราก็จะตักให้ลูกค้าแบบเยอะอิ่มเลยผมใช้ของสดตลอดแล้วผมเป็นคนเลือกจ่ายตลาดเองสามเลยนะครับผมก็จะเป็นสไตล์ร้านบรรยากาศโล่งๆเนี่ยฮะลูกค้าชอบครับ ราคาเริ่มต้นคือราดข้าว1อย่างนะครับผมจะอยู่ที่ 35 บาท 2 อย่างของเราอยู่ที่ 45 บาท 3 อย่างเป็น 55 บาท แกงก็เริ่มต้นถ้วยละ 40 บาท ของทอดก็เริ่มต้นอย่างละ 10 บาท ก็วันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า 15 อย่าง เริ่มขาย 6 โมงเช้าคนจะพีคช่วงประมาณ 8 โมง ก็จะหมดช่วงประมาณ 10 โมงก็หมด กระเทียมของเราจะมีแคบหมูเป็นสูตรเด็ดของที่ร้านเลยครับผมลูกค้าไปมาก็จะมีน้ำพริกกะปินะครับผมแล้วก็แจ่วบองปลาร้าแล้วก็เป็นพริกน้ำปลาเป็นสูตรของคุณแม่ผมก็เอามาประยุกต์โดยรสชาติที่เราชอบเองเนี่ยฮะ ช่วงแรกเนี่ยคือ feedback จากลูกค้าก็ดีถือว่ามีลูกค้ากลับมาเยอะพอสมควรครับผมสอบถาม feedback จากลูกค้าตลอดครับผมว่ารสชาติโอเคไหมก็จะได้ feedback ที่ดีกลับมายังไงก็ขอฝากร้านข้าวแกงบอใบไม้ด้วยนะครับผมร้านเราจะตั้งอยู่ปากซอยประชาอุทิศ131 ในโครงการตลาดเศรษฐีร้านจะเปิดตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาครับผมจนถึงบ่าย 3 โมงเย็นนะฮะแล้วก็จะหยุดทุกวันอังคารครับผมช่องทางการติดต่อของร้านเรานะครับผมก็จะมีทาง Facebook ร้านข้าวแกงบอใบไม้ครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อร้านเลยก็จะเป็นเบอร์ 0994251644 ครับผมขอเชิญชวนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะที่อยู่ในบริเวณประชาอุทิศพระประแดงพระสมุทรเจดีย์คู่สร้างนะครับผมก็มาลองรับประทานร้านข้าวแกงบอยไม้ได้นะครับทีเด็ดครับผม